สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสพาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดยานหรือว่าวัดคุณแม่ ตำบลโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์เก่าก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์นี้ เรามาติดตามชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันวันนี้อาจารย์นัทจะนำเสนอเป็นการเผยแผ่วัดช่วยวัดช่วยพระศาสนาสำหรับช่วงนี้เราเข้ามาอยู่ในโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพร เอาละครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอันดับสำคัญเราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัท และอาจารย์หญิง ก็มาด้วยกันนะครับธรรมดาแล้วเราจะมีกันคนละหนึ่งช่อง ช่องของอาจารย์นัทก็ติดตามเข้าไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple ช่องของอาจารย์หญิงก็ติดตามเข้าไปที่ช่อง นัทสิริ Temple เราทำเกี่ยวกับวัดเผยแผ่กับวัดโดยตรงเพราะฉะนั้นเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ในช่วงนี้ก็มีการประดิษฐ์สังขรณ์โบสถ์โบราณโบสถ์เก่านี้ขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ก็ หลังจากที่มีการประดิษฐ์สังขรณ์ใหม่ก็แลดู ดีขึ้นมาหลายๆอย่างก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาแวะเวียนเพียนหามากราบมาไหว้มาขอพรกับพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณในโบสถ์เก่าแห่งนี้ก็มีหลวงพ่อพุทธชินราชมีหลวงพ่อพระพุทธรูป ปางมารวิชัยปางสมาธินะครับก็มีอีกหลายๆปางก็ อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและที่ กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็ เดินทางมาที่วัดยานหรือว่าวัดคุณแม่แห่งนี้มาไหว้พระทำบุญกันได้ทุกวันบริเวณสถานที่สะอาดเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าในโบสถ์โบราณนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเป็นแบบลักษณะโบสถ์โบราณแบบเก่าๆนะครับเป็นแบบยุคเก่าสมัยเก่าก็มีต้นเสาไม้นะครับแล้วก็ผนังปูนหลังคาก็เป็นกระเบื้องเกล็ดปลานะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่ ชอบท่องเที่ยวตามวัดก็มากันได้เลยบริเวณตรงนี้ก็เป็นธูปนะครับเป็นธูปดอกไม้เทียนทองอะไรต่างๆทั้งหมดก็ เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาก็มา เอาธูปตรงนี้จุดบูชากันตรงนี้ก็เป็นลูกนิมิตแล้วก็บริเวณด้านข้างๆนี้ก็เป็นคล้องลูกใหญ่เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตีฆ้องกัน อ่ะช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณภายในโบสถ์นี้ซึ่งเป็นลักษณะโบสถ์โบราณโบราณจริงๆเลยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็มีการเทพื้นปูนใหม่ปูกระเบื้องใหม่ให้เกิดขึ้นนี่แหละครับคือภายนอกของโบสถ์โบราณที่เห็นอยู่ เดิมทีก็หลังคานี้ก็ทรุดลงไปมากแอ่นลงไปมากเลยแต่ปัจจุบันนี้ก็ดีดขึ้นมาให้อยู่ในรูปทรงเหมือนเดิมก็แลดูดีหลังคาก็ซ่อมกระเบื้องเป็นเพียงเป็นเพียงบางส่วนนะครับ หลังคากระเบื้องก็ซ่อมเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นเพราะว่าต้องการอนุรักษ์แบบเดิมไว้ สำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่วัดโพรงอากาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ เราก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาทำบุญไหว้พระเราก็อยากจะขอเชิญชวนท่านที่ มีโอกาสเดินทางมาก็ติดตามพวกเรามามาทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่กันตอนนี้เราก็พา ผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรเยี่ยมชมพระพุทธรูปไปเรื่อยๆตรงนี้ก็เป็นบริเวณสถานที่ ลานบุญจริงๆก็มีดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วก็มีชุดถวายสังฆทาน แล้วก็มีอองค์พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์งดงามอย่างมากศักดิ์สิทธิ์อย่างมากที่ ประดิษฐานอยู่ที่ในวิหารพระตรงนี้ที่เดียวเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ต้องการอยากทำบุญกับทางวัดโพรงอากาศก็มาที่นี่ไม่ผิดหวัง เป็นรายการบุญที่เดียวจริงๆตรงนี้เลยนะครับถวายสังฆทานก็ดีหรือว่าจะทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือว่าจะทำบุญอ่า เกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟมาเลยนะครับมาร่วมสร้างบุญทำกุศลหรือจะไปซื้ออาหารปลาเลี้ยงปลาในสระน้ำนะครับ บริเวณสถานที่ของวัดโพรงอากาศนี่มีต้นไม้ร่มรื่นสวยงามมากถ้าใครมาเห็นแล้วเราเชื่อเหลือเกินว่าท่านต้องอยากมาอีกแน่นอนนะครับวันนี้ ผมอาจารย์นัท ก็ขอเป็นสะพานบุญ เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดโพรงอากาศอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่เข้ามาติดตามอยู่ในคลิปของเราถ้ามีโอกาสก็ เดินทางมากันนะครับถ้าไม่ไกลจนเกินก็ขอให้เดินทางมาร่วมบุญ ไหว้พระทำบุญกันที่วัดโพรงอากาศแห่งนี้เราก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับเพื่อนๆและผู้ชมมากันสักครั้งนะครับมาร่วมทำบุญกัน วันนี้ผมอาจารย์นัทก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาทำบุญไหว้พระ มาขอพรพระศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณสถานที่ตรงนี้ อย่างน้อยๆเราเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าท่านมีโอกาสแล้วท่านมาแล้วท่านต้องมีโชคมีลาภแน่เพราะว่า ขออ่ามาขอโชคขอลาภกับปู่ท้าวเวสสุวรรณโนที่อ่าอยู่บริเวณวัดแห่งนี้ก็มีอยู่หลายองค์เลยทีเดียวนะครับสำหรับปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนี้ก็มี อยู่บริเวณข้างๆอุทยานพระพิฆเนศนะครับ ก็ มีท้าวเวสสุวรรณที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ก็มีการทำพิธีบวงสรวงกันอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพิ่มความเข้มขลัง แล้วก็ที่บริเวณหน้าวัดก็มีปู่ท้าวเวสสุวรรณโนที่เราได้พาผู้ชมไปเยี่ยมชมเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อทันใจนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามปางมารวิชัย ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณฐานสูงสูงมากเลยนะครับ เราอยากให้เพื่อนๆและผู้ชมมากันสักครั้งนะครับ อยากให้มาจริงๆ จะได้เข้าไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อทันใจ นะครับ แล้วก็พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณแห่งนี้ แล้วก็มีหลวงพ่อลุมนะครับ หลวงพ่อลุมนี่เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณมากๆเลย ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆ แล้วก็มี พระพุทธเมตตาที่ประดิษฐานอยู่บริเวณชั้นล่างของ ใต้หลวงพ่อทันใจลงมานะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมถ้าใครมีโอกาสก็ติดตามพวกเรามา สำหรับคลิปนี้เราจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันโดยประมาณสิบกว่านาทีเศษๆยังไงก็ช่วยติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งใส บรรยากาศดีมีเมฆครึ้มๆเล็กน้อยอ้าวไม่เป็นไรเราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีความสนใจก็ติดตามพวกเรามาหรือว่าจะติดตามเข้าไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สำหรับวันนี้ เราคิดว่า เราจะอยู่ด้วยกันโดยประมาณสิบกว่านาที แล้วหลังจากนั้นเราก็จะหมดเวลาลงเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังมาพบกันอีก ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทด้วย เราจะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกัน ถ้ามีโอกาสแล้วก็ติดตามพวกเรามา สำหรับวันนี้ ผมอาจารย์นัท ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชม ถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามา มากับสถานที่แห่งนี้มาทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ อย่างน้อยๆ แต่ละคลิปแต่ละคลิปที่เรานำเสนอไว้นี้ก็ล้วนแต่ที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเราก็ขอเชิญชวนขอให้เพื่อนๆและผู้ชม จงช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้ามีเวลาแล้วเข้าวัดสร้างบุญทำกุศลเวลาที่ยังเหลืออยู่พยายามทำความดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทขอเป็นสะพานบุญขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆและผู้ชมทุกท่าน เราเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันซึ่งกันและกันนะครับ คนเราทุกวันนี้ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น กำลังใจดีที่สุดเรามีความเมตตาเรามีความรักมีความสงสาร เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันสังคมเราจะอยู่ได้ก็คือตรงนี้แหละนะครับจะอยู่ด้วยความผาสุกและร่มเย็นเป็นสุขนะครับ เวลาที่ยังเหลืออยู่ เวลาที่ยังมีสร้างคุณงามความดีทำแต่ความดีสร้างบุญสร้างกุศล เราเว้นกรรมนะครับทำแต่ความดีชีวิตเราเป็นสุขแน่นอน เชื่อเถอะเชื่อเถอะนะครับขอให้ทำดีไว้บุญกุศลนี้จะค้ำคูณเราไปตลอด สำหรับวันนี้อาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดโพรงอากาศเรามาร่วมบุญสร้างกุศลกันกับสถานที่แห่งนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่วัดอื่นๆต่อไป เพราะว่าเราจะไปทำเกี่ยวกับเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนา วัดเล็กวัดใหญ่วัดเจริญหรือไม่เจริญไม่สำคัญขอให้เราได้ไป เรายินดีที่จะช่วยนำเสนอและเผยแผ่ให้ ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนที่ติดตามอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ติดตามพวกเรามา สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาถึงจุดสุดท้าย